อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มาสาวบาร์ครับ รอบนี้รอบทุ่มนะเพื่อน ทุนมา 983 บาท ไปมาจากเกม กิเลนนะ ตอนเย็นผมไปเล่นกิเลนมาก็พอตัวอยู่เนาะกำไรอาจจะได้ไม่มากแต่ว่า เราสามารถเอามาต่อทุนได้เพื่อนๆอ่ะ ไม้นี้ครับ เบ็ด8ซื้อเลยนะ ไม่หมุนแล้วไปครับ 600เป็นเทคนิคง่ายๆนะ 10หมุนครับ สาวบาร์ของเรา สวยครับ เป็นไง จัดมาดิป้าบเขาให้ อุ้ย โอ้โห ได้อยู่ เม็ดแรก 10มาครับ สวย ยังไงล่ะ ป้าบเขาให้ ยังไง โอ้โห เม็ดใหญ่ครับ 299เราไม่เน้น เราแบบพอประมาณนะ ไม่โลภมากนะเพื่อน โอเคครับ สวย มาดีคิวครับ เกือบแตกได้ครับ สวยดิ เอาสิ ป้าบ โอเคได้อยู่ โอเควายเชื่อม จัดว่าสวย10ช่องแรกสวยๆ โอ้โหย อ่ะ ตามทุนนะ เอ้ย กำไรดิ ตอนนี้เราได้600กว่าแล้วอะ ซื้อไป600นะ โอเคครับ จัดว่าสวย มาดิ ยังไงต่อ เคครับ ถือว่าเปิดมาได้ดีนะ ไม่ทำให้เราขาดทุน678ก็ได้นิดหน่อยนะ อ่ะ ไปกันต่อเลยครับ เบ็ด20นะเพื่อน ไปครับ เทอร์โบ สวยๆ อึ๊บ เราใช้แบบ เทคนิคง่ายๆ เปิดมาซื้อเลยนะ bet 20ค่อนข้างเงียบ ขอ bet 30สัก200ครับ ไป สวยดิ ยังไงครับ เผื่อฟุก แต่ถามว่าเกมนี้เข้าฟรีค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่ซื้ออะแทบจะไม่เข้าเลยจริงๆ โอ้โห ยังไงครับ อ่ะ มาดิสาเก โอ้โห ไม่รอด อ่ะ กลับไปที่เบ็ด20นะ เปิดไป30อครับผมเพื่อน ว้า เราจะสามารถคอมโบแตกนอกได้หรือเปล่า มาดิสวย โอเคครับ ได้อยู่ โอเคได้อยู่ เม็ดนี้ได้นิดหน่อย ป้าบ 100 อุ้ย คอมโบส่วนมากก็ มา2จังหวะนะเพื่อน โอ้โห เอาสิ เม็ดนี้จัดว่าสวย คูณ4ไป อุ้ย ยังไงครับ เคเป็นตับ <laughs> อุ้ย เฮ้ย ลุ้นอยู่ อุ้ย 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 โอ้โหย เม็ดนี้เบาๆ เอาวะ เฮ้ย เอาวะ โอ้โหปักเค เอ้ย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 มาเถิดมาเถิดอึดอึดอึด เกือบ มาดิ หืม ฟรีเกมยากเหลือเกิน ไปครับเทอร์โบหน่อย ป๊าบ หืม โอ้โห อย่างเงียบ โอ้ย เอาสิ เอาสิ โอ้ย ขาดทุนว่า ฟรีเกมอะเกือบลงนะ เกือบลงแต่แบบ ลงยาก อย่างที่บอกปล่อยให้เข้าเองเนี่ย ค่อนข้างยากนะ ต้องลุ้นอะลุ้นแบบ ใจจะขาดเพื่อนๆ ดูดิ โหย กะจะไม่ให้ได้เลยหรือไงวะเกมนี้ มาทีไรคือแบบ วูบวาบตลอดนะ ต้องจัดทุนหนักเท่านั้นเพราะว่าต้องเอามาซื้อนะ โอ้โห โอเค โอ้โห ดูดิ เขียวเป็นตับ เอ้ย เกิน โอ้โห เกิน ไม่ โอ้ตาย ตายแน่ๆ ตายยังเขียด เอา 70 บาท โอ้โห ก็พอตัวนะ พอได้เล่น <laughs> แต่ถามว่าได้ไหม ไม่เลย เกมนี้ เอาว่า ยังไงครับ เบ็ด10อะ ล่วงไหม ฟรีเกม scatter ขอหน่อยนะสาวบาครับ ปาบปาบปาบล่วง เรานะล่วง ไม่ได้เกมล่วง เฮ้ย ได้โปรดเถอะเธอ เอาสิ ฟื้นคืนชีพ โอเคครับ มาดิ ยังไม่หมดก็ยังไม่จบครับ โอ้โหย เอาสิ สวยครับ ยังไงครับ เอ้ย อ้าย มาสักทีเถอะ โอ้โหย สาแกเป็นตับ โอ้ย ตาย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  ตาย ไม่มานะ ทรงคือยากจริงๆนะผมบอกไว้เลย อ่ะเห็นไหม คือเหมือนมันหยอกหมาหยอกไก่ไอ้เหี้ย ดูดิโคตรเงียบ อือหือ บักเอนะสวยๆ เอาสิ ฝืนยืนชีพครับ มาดิยังไงต่อ โอเคได้ มา เป็น10นะขอยาวๆเลยแล้วกันขอแบบ เผื่อฟุกเข้าฟรีนะ โอ้ยเราไม่ได้ห้าวนะเราไม่ได้ห้าวโอ้โห คือจังหวะเกือบนะใช้คำว่าเกือบดีกว่าเพื่อน จังหวะเกือบเข้าฟรีมีหลายช็อตมาก ดูดิ โอ้โหแล้วไม่เข้านะเข้ายาก ดูดิ ยอมแพ้เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ผมไม่เข็ดนะสำหรับเกมนี้ เพราะว่าทุกคนมันค่อนข้างโอเคนะถ้าจังหวะมันมานะ ตอนนี้มันหมดอ่ะ <laughs> อ่ะ เกมนี้ไม่รอดอีกแล้วเพื่อนๆเดือนนี้สำหรับเกมนี้ผมยอมแพ้นะแต่ก็ไม่ท้อถอยครับก็จังหวะแบบ เผื่อฟุกนะเผื่อเวลามันมาได้นะ ก็โอเคไม่เป็นไร ก็ใช้ กำไรจากเกมกิเลนนะจริงๆก็ถอนมาแล้วแหละจากใช้ปลายจากเกมกิเลนมาเล่น ก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะในรอบนี้ของวันนี้ ก็เดี๋ยวค่อยมาตามรอบหน้าละกัน ก็น้องสาวบาของเรา <laughs> แย่เลยนะอาทิตย์ที่แล้วผมก็เล่นนะแต่ว่าก็ไม่รอดเหมือนกันดูซิว่าจะต้องตามกี่ครั้งถึงจะรอดในเดือนนี้เนาะโอ้ไม่เป็นไร ทำใจละ <laughs> อ่ะรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ